สวัสดีครับ วันอาทิตย์ที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกศูนย์ ครับ รีวิวหนังสือพิมพ์มติชน หน้าหนึ่งหน่อยครับ มาดูพาดหัวข่าวใหญ่เลยครับ วิษณุจัดอบรมปลัดผู้ว่าชงไอเดียร่วมปฏิรูปประเทศ สวิตชโชว์โรดแมป ปยป ดึงคนรุ่นใหม่ไฟแรงช่วยงาน สปท.ชู พักโทษปรองดองวงเสวนาค้านกฎหมายคุมสื่อ ด้านบนครับ เงิน หก ล้านกู้ดาว แลมโบกินี่ตำรวจข้องใจเบนซ์เนี่ยสงสัยไม่ได้ยืมจริง พบบอยโอนเข้าบัญชีเดือนละ สามแสน ถวายสักการะชาวไทย เอ่อ เข้าแถวชาวไทยทรงดำนะฮะ เข้าแถวรอสักการะพระบรมศพในหลวงรเก้าพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทครับ อันนี้ผมเพิ่งกลับมาจากหัวหินเลยครับ แล้วก็ได้ไปนั่งร้านอาหารแถวนั้นด้วยนะฮะ ร้านดังหัวหินยอมรื้อพ้นหาดไล่บี้หกโรงแรมเถื่อนรอบเปิด แสงไทยซีฟู้ดยอมรื้อพ้นหาดหัวหินปิดตำนานร้านอาหารดัง ตรวจแถวบอดี้การ์ดบิ๊กตู่บิ๊กป้อมในสถานการณ์ขู่ฆ่า มาดูตรงนี้เลยครับ น่าสนใจมาก สองสายการบินบุกตลาดอาเซียน ด้านบนครับ บางกอกแอร์เวย์ครับ เตรียมเปิดให้บริการกรุงเทพบากันพุกาม เพิ่มจากย่างกุ้งมาดาเลและเนปิดอร์ที่บริการอยู่แล้ว มีเส้นทางใหม่น่าสนใจครับ เชียงใหม่เวียงจันทร์และเพิ่มเที่ยวบินครับ เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเป็นสองเที่ยว เชียงใหม่เวียงจันทร์เป็นสองเที่ยวต่อวัน และพนมเปญ กรุงเทพพนมเปญเป็นเจ็ดเที่ยวต่อวัน โอ้โห ด้านล่างครับ น่าสนใจมาก บางเอเชียครับ เพิ่มความถี่ในการบินไปกัมพูชา สปป.ลาว พม่าเวียดนาม เพิ่มเที่ยวบินใหม่ในเมืองรอง สองสาม เมือง เพิ่มเที่ยวบินไปอินเดีย สองสาม เมือง และเพิ่มเที่ยวบินจีนในเมืองที่มีกระแสดีครับ มาดูจากภาพครับ สอบโอเน็ตนายแพทย์ธีรเกียรติ เจริญเศรษฐศิลป์ รัฐมนตรีศึกษาธิการและคณะกรรมการสพท.ตรวจเยี่ยมสนามสอบโอเน็ตครับ ที่โรงเรียนราชวินิตปฐมเมื่อวันที่สี่ ไทยทรงดำกราบพระบรมศพยอดสักการะ เก้าสิบสาม วัน สี่ ล้านคนครับ ใต้โต๊ะใต้เตียง ปท.ชาวนาสงขลาโต้รัฐบาลขอบ้านข้าวไม่มีการเมืองท้าบิ๊กตู่ไก่อูลงพื้นที่ท่วม อาคมระบุท่วมใต้ถนนรถไฟเสียหายรวม หกจุดห้า พันล้าน นายกสมาคมชาวนาสงขลาท้าบิ๊กตู่ไก่อู ตรวจสอบคาบสมุทรสทิงพระ อ่า อันนี้ก็คือนี่เลยฮะ รื้อแล้ว ร้านแสงไทย ร้านอาหารชื่อดังบริเวณชายหาดหัวหินทำการรื้อถอนตามคำสั่งศาลหลัง สร้างบุกรุกชายหาดยืดเยื้อมานานที่ประจวบคีรีขันธ์ครับ ประธานเครือข่ายต้านโกงนับแฉละกฎหมายสินบน กรมศูนย์เร่งปิดคดีรถเมล์ยันขสมกไปแล้วเบสรินร้อง สอบเจ้าหน้าที่ครับ นี่คือรีวิวหนังสือพิมพ์ มติชนครับ อาทิตย์ที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกศูนย์ ครับ ขอบคุณครับ